เอาละค่ะ
จ้า
หลังจากที่เราไปเกาะที่สองมาแล้วคือเกาะมะปิงนั่นเอง
ใช่
แล้วก็อะไรอีกนะ มีหอยมือเสือด้วยเนาะ
ถูกต้อง
ใช่
แต่ว่า
อืม
สิ่งอื่นสำคัญที่สุดณตอนนี้คือเออขับเรืออยู่ค่ะพี่
เธอ <laughs> ใช่ โอเค ตอนนี้เฟิร์นกำลังจะขับพาเราไปไหนกันคะพี่อ๋อง
ตายเป็นงูเลย
หลงทางแล้วตอนนี้
ไม่
ไป
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ลงไม่ลง
ไปไหนกันคะพี่อ๋อง
อ่าเราจะไปเกาะยักษ์ใหญ่ครับซึ่งเป็นจุดดำ
อ๋อ
อ๋อ
น้ำที่สวยที่สุดในบรรดา
สวยที่สุดเลย
ครับ
จริงเหรอ
ในบรรดา
ในบรรดาอะไรคะ
หมู่เกาะลัง
อ
อ๋อื
ม
ในบรรดาหมู่เกาะทั้งหมดเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงสวยที่สุด
ก็จะเป็นไฮไลท์ คือหนึ่งคือปะการังหลากหลายชนิด
ค่ะ
สองก็คือปลาเยอะ
โอ้
ค่ะ
น่าสนใจมากเลย
ใช่ครับ เป็นเกาะใหญ่เพราะมันชื่อยักษ์ใหญ่
เกาะใหญ่ อ๋อ มันก็เลยชื่อยักษ์ใหญ่ใช่ไหม
อื ม
โอเค งั้นเดี๋ยวเฟิร์น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหน
เราจะไปไหน ขับพาไปที่เกาะยักษ์ใหญ่โดยด่วน โอเค
นี่ไง
จะถึงใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่ยักษ์ใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เฟิร์นพาพาขับไปก่อน
เขาข้างล่างเขาคงแบบว่าเวียนหัวกันนะนะ
เออ
ผมเองยังเวียนเลย
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอใช้สมาธิในการขับเรือแป๊บหนึ่งว่า เขาให้ขับจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้มาแอปแบบว่า ตรงไหนเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
มันมากๆเลยเนาะที่เกาะยักษ์ให่ญ่
ใช ถูกค่ะ
จำได้ว่าจากเมื่อกี้ไงเราขับเรือขับเรือเสร็จปุ๊บ
คือเฟิร์น ขับดีมาก
คือฝรั่งบอกว่าโอ้จานไม่งูจานไม่งูเป็นที่มาของพูดภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลา
ใช่ อืมเหรอทำให้เราต้องกระโดดจากชั้นสองลงลงไปทะเลเลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องแบบสนุกมากๆและนี่ พาไปดูปะการัง
ใช่
ที่เกาะยักษ์ใหญ่นี่สวยมาก
ถูกต้องแล้วก็พี่อ๋องเนี่ยเป็นคนที่ลงไป ไอ้นี่ให้เราเลยนะอัดวิดีโอ ข้างใต้ทะเลให้เราเลย
คือคือด้วยความที่เรากระโดดลงไปเราก็เราก็คว้ากล้องเข้าไปด้วยไงพอคว้ากล้องเสร็จปุ๊บกระโดดเสร็จปุ๊บกล้องลอยเสร็จปุ๊บนี่
อืม
เป็นผมเลยครับ
เสร็จเลย
ไม่รู้ไม่ไม่รู้
ไปอยู่ที่มือพี่อ๋องลงใต้พี่อ๋องเขาต้องว่ายไปเอามาให้ไง
แล้วเออด้านล่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ก็ ปลาไหล
ค่ะ
อ๋อ
วาง อันใหญ่ๆไหนอ่ะที่พี่อ๋องพาไปอ่ะมัน
มันแบบโห
คล้ายๆของหวาน
อ๋อ
อ๋อที่เป็นอันใหญ่ๆแล้วก็เป็นของวางขึ้นมา
แล้วก็ ของน้ำพก
ฟองน้ำคก
ไหทะเล
ไหทะเล อืมเหรอชื่อมันแปลกเนาะ เออ
ปะการังตัวเขียว
อ๋อเหมือนฟองน้ำ
ของสัตว์
หานฉัด
อ่า
ต้นคริสต์มาสอ่ะ เข้ากับช่วงเทศกาลช่วงนี้เลย
เข้าใช่ ช่วงนี้เลยคริสต์มาสนะคะ
ค่ะ อืม
เวลาเราไปโดนมันจะเป็น เราจะบัง
อ๋อเหมือนต้นมายาลาบ
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
มันคือมันคือต้นอะไร
ทำไมไม่รู้จักอ่ะที่เราเราไปแตะเสร็จปุ๊บมันก็หุบปั๊บ
ไม่รู้จักจริงๆอ๋อ ไอ้ที่มันเป็นก้านก้านก้านใช่ไหม่
ใช
เด็กๆนะเคยเล่นอยู่เดี๋ยวนี้หาเล่นไม่ได้แล้ว
ใช่ อ่าแล้วต่อไปเราจะไปที่เกาะไหนอะคะ
อืม
ก็จะไปเกาะหวาย
เกาะหวาย
เป็นเกาะสุดท้ายนั่นเอง ใช่
น่าตื่นเต้นเนาะเกาะหวายต้องมีอะไรให้เราทำเยอะแยะแน่เลย
งั้น ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
พี่หมุนไม้พาย
งั้นเอางี้เราไปเตรียมตัว
หมุนไม้พายอีกรอบหนึ่งครับ
ไปเกาะสุดท้ายกันดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวต้อง
อ่า
เนาะ
ไปโบกครีมเพิ่มนะเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่า
มัน <laughs> มันซ้ำใช่ไหม
ผ่านมาหลายเกาะแล้วดูดิ เริ่มแล้วเพราะว่าเราแบบว่าสุดเหวี่ยงกันสุดๆเลย
อืม
ขอบ้างครับกลัวดำ
ไม่ไหวแล้วพี่นะ
อันนี้อันนี้คือน่าจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่
อ๋อเราไปเกาะหวายดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
อ่ะนะคะแล้วก็เกาะนี้นะพิเศษอย่างหนึ่งกว่าเกาะอื่นๆ ก็คืออยู่นอกเขตอุทยานนั่นเองเดี๋ยวแต่ว่าเกาะเนี้ยขึ้นเกาะได้เลย
ใช่ค่ะ เออ
แล้วบนเกาะก็
ถ่ายรูปได้รอบเลย
ใช่อย่างที่เห็นก็จะมีรีสอร์ทมีร้านอาหาร
ใช่ค่ะ เห็นม
มี activity
ี
ต่าง
มีแบบพายเรือเล่นด้วยเนาะ
ๆ ใช่ เอาละค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่เราจะ
เดี๋ยวเราจะทำการลงเกาะหวายนะคะเกาะนี้นั่นเองค่ะ
ถูกต้อง พาทุกคนไปดูรอบๆเกาะกันนะคะ
ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะพี่โอตอนนี้เราก็อยู่บนเรือเฟอร์รี่เกาะช้างนะคะที่จะพาเรากลับไปที่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง มันเป็นทริปที่สนุกและก็มันมากนะคะ
ค่ะและทริปดีๆแบบนี้นะพี่โอที่เกาะช้างเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ
ค่ะ ใช
ถ้าเกิด่เราขาดผู้สนับสนุนหลักค่ะ คือยาสมุนไพร เอ็ม ดี ค่ะ
และที่พักที่สะดวกสบายนะคะกับ Sea Flower Resort ค่ะ
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะต้องขอบคุณนะคะกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเกาะรางกูเกาะช้างจังหวัดตราดนั่นเองค่ะพี่โอ
ค่ะ ใช่ ที่คอยให้คำแนะนำนะคะกับเราในทริปนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และตอนนี้นะเราสองคนเนาะจะต้องรีบลงไปที่รถตู้แล้ว เพราะว่าเรือเนี่ยใกล้เทียบท่าเต็มทีแล้วค่ะ
ต้อง ใช่
เจอกับพวกเรากันได้ใหม่นะคะ
ในรายการ
ในรายการ You Can
Travel
รายการที่จะพาคุณไปกับเราในทุกที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ